อยู่ข้างเวทีด้านหลังนะคะไข่ครกเดี๋ยวเราจะทราบกันว่าใครเป็นผู้อภินันทนาการอาหารนะคะที่มาเลี้ยงพวกเราในวันนี้เดี๋ยวเราจะนำเสนอเป็นรายการไปนะคะ
นะครับ ตอนแรกนึกว่าจะเล็กแต่ไปไปมามาอ้าวท่านผอ.บอกว่าให้ยกลำโพงเพิ่มเหล่านะครับโอ้โห สงสัย ยกลำโพงมาเพิ่มเหล่านะครับนี่
ลำโพงของเราไม่ต้องห่วงนะคะมีบริการหลายชุดนะคะ
นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวให้เวลาผอ.นิดนึงนะครับ เราจะเลทนิดนึงนะครับตอนนี้ไม่เป็นไร
ตอนนี้พนักงานแจกหมายเลขก็กำลังดำเนินการแจกอยู่นะคะอย่าให้ตกหล่นนะคะให้ได้รับกันทั่วทุกคนนะคะใครที่ยังไม่ได้รับก็ยกมือบอกคุณครูนะคะ
ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวคุณเดินเป็นแถวไปนะครับไม่ต้องนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ
ตอนนี้พื้นที่ของเราหนาแน่นมากแล้วนะคะ หนาแน่นมากแล้วจะพอหรือเปล่านะคะหรือว่าจะต่อชั้นลอย
โอเคนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เราคุณพี่นะครับคุณพี่ใจดีนะครับคุณพี่ใจดี ได้เตรียมของขวัญเยอะนะครับรูปแบบเรามีเกมเสียดายนะครับฝนตกไม่งั้นได้ลงในสนามนะครับวันนี้ นะครับตอนนี้ถ้าเราจับภาพตรงนี้รู้สึกว่าโอ้โหนะครับมวลมหาเด็กนี่เยอะจริงๆนะครับ จักรยานด้านหน้ามีทั้งสิ้น20กว่าคันนะครับโอ้โหนะครับก็เดี๋ยวใครเป็นคนอนุเคราะห์เดี๋ยวจะ
ตอนนี้มีบางคนสายตาไม่ไปที่อื่นเลยนะคะจ้องอยู่ที่จักรยานด้านหน้าย่าจะเอาอันคันไหนดีนะคะจ้องอยู่ไม่กระพริบตาเลยค่ะ
ครับ จักรยานนี่เราจะให้เฉพาะโกนะจักรยานเราไม่ให้ <laughs> ไว้แจก
นึกว่าจะให้เฉพาะล้อ
ครับแจก เนี่ยตอนแรกถ้าคุณพี่พาร่มมาแจกนะเพราะว่าวันนี้ฝนไม่ตก แต่เสียดายไม่มีร่ม
มีคันเดียว
อ๋อมีคันเดียว <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเป่านกหวีดไล่ฝน <laughs> นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวขอนิดนึงนะครับ ขอเรียนเชิญ คุณพี่จากนะครับผู้ใหญ่ใจดีจากด่านเลยนะครับเชิญมานั่งที่เก้าอี้เราเก้าอี้ด้านหน้านะครับเราได้เตรียมให้ท่านเดี๋ยวข้างหน้านะครับ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับวันนี้ ขอเรียนเชิญนะครับผู้ใหญ่นะครับใจดีทุกท่านนะครับที่มาวันนี้นะครับมานั่ง ครับก็ขอเรียนเชิญ เดี๋ยว มีคุณพี่คนสวยมาเป็นพิธีกรร่วมด้วยนะครับวันนี้คุณครูอรุณีนะครับเบื้องต้นขออนุญาตนะครับผมนายเสือมีมูซอนะครับครูโรงเรียนบ้านไม้ฝาดครับ
ค่ะดิฉันนุรุณีวาหลงนะคะเป็นคุณครูโรงเรียนบ้านไม้ฝาดเช่นเดียวกันค่ะ
และก็จะมีคุณพี่คนสวยจากด่านมาด้วยนะครับเชิญเลยไหมครับเดี๋ยวเรามาสนุกด้วยกันนะครับไม่เป็นไรครับเราไม่มีพิธีการ
เชิญเลยค่ะ
ครับ ขอแนะนำเลยครับแนะนำชื่อเลยครับ
พี่ชื่อสมัญญาธนวรานุกูลหรือว่าเรียกง่าย ๆ ว่าพี่เหน่งนะคะ
ครับพี่เหน่งนะครับพี่เหน่งใจดีนะครับ สวยไหมครับ เอาจักรยานไปเลย <laughs> ครับนะครับสวยไม่ใช่คนนี้คนเดียวคนอื่นก็สวยด้วยนะครับสวยทั้งจิตใจและก็กายนะครับนี่ครูปากหวานวันนี้ นะครับลำดับต่อไปนะครับเพื่อ ไม่ให้เสียเวลานะครับตอนนี้ 9:30 กว่านาทีนะครับ ครับก็ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการด้วยนะครับ ผู้อำนวยการเราชอบนิดหนึ่งนะเชิญนั่งก่อนครับ ขอเรียนเชิญคุณพี่อนันต์ด้วยครับคุณพี่อนันต์ครับอยู่ไหนเอ่ย คุณพี่อนันต์ครับจากด่านนะครับด่านศุลกากรครับเชิญด้านหน้าด้วยนะครับ เชิญด้านหน้าด้วยนะครับ นะครับลำดับต่อไปนะครับ นักเรียนจ๋า พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วปากปากปาก ปากปากปาก ลำดับต่อไปนะครับ ก็ขอเรียนเชิญ ลำดับต่อไป ลำดับต่อไปนะครับก็ขอเรียนเชิญคุณสุพิชยาคณีกุลนะครับจากด่านศุลกากรอำเภอสุไหงโกลกนะครับขอเสียงปรบมือให้คุณพี่สุพิชยาหน่อยครับ ครับ
สวัสดีผอ.และก็อาจารย์ทุกคนนะคะ และก็ ผู้ปกครองและก็เด็กๆที่มาร่วมสนุกครั้งนี้นะคะ นี่ เรา พวกพี่ๆนะป้าๆน้าๆอามาจากด่านศุลกากรสุไหงโกลก ชมรมคนรักเด็กนะคะ คำว่าคนรักเด็กก็คือ ส่งความสุขให้เด็กนะคะเนื่องจากพวกพี่ย้ายมาอยู่ที่นี่ก็อยากจะมอบความสุขเล็กๆน้อยๆแก่เด็กนะคะ แล้วก็ เดี๋ยว ก็มีผู้ร่วมทุกคนด้วยนะคะเดี๋ยว จะให้คุณ อนันต์จะบอกท่านเป็นผู้ หาสปอนเซอร์เกี่ยวกับพวกรถจักรยานพวกขนมมาให้เด็กๆทั้งหลายนะคะแล้วตอนนี้พวกพี่ ลุงป้าป้าน้าอาขอสนุกร่วมกับเด็กๆอาจจะลดช่องว่างกับเด็กหน่อยนะคะขอเป็นพี่ๆนะคะจะได้สนุกเดี๋ยวถ้าเป็นลุงป้าน้าอาเด็กเด็กจะเก่งค่ะ ค่ะทีนี้ ขอเชิญคุณอนันต์มาบอกเกี่ยวกับการหางบ ของขวัญหรือ ของขนมมาให้แก่เด็กๆนะเชิญคุณอนันต์ค่ะ